มี สินค้าเข้ามาใหม่นะครับ เป็น รีโมทนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมา เปิดกล่องให้ดูว่าข้างในมีอะไรนะครับ รีโมทตัวนี้ เป็นรีโมทของ Fimi นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ อันนี้ชื่อรุ่นนะฮะ ที เอ็กซ์ สิบ ที เอ็กซ์ สิบ อันนี้นะครับ Fimi ที เอ็กซ์ สิบ ครับ เอ่อเป็น ใช้ในรุ่นของ Fimi นะครับ ซึ่งโดรน Fimi เนี่ยจัดอยู่ในเกรดโดรนมาตรฐานนะครับ เป็นเบอร์สองระดับของยี่ห้อดังๆเลยนะครับ อันนี้ Fimi จัดได้นะครับ ระบบเสถียรมากครับ ราคาไม่ค่อยแรงพอจับต้องได้นะครับ รีโมทอันเนี้ย ที่จะมารีวิวก็คือที่ปกติที่เราซื้อ Fimi ตัวกล่องใหญ่มานะครับ รุ่นใหญ่มาตัว เอ็กซ์ แปด เอส อี สองพันยี่สิบสองนี่นะครับมันเป็นรีโมทตัวนี้นะครับ รีโมทตัวนี้เขาจะเท่มากใช้ยืดอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ใส่พวก iPad โทรศัพท์อยู่ข้างตรงกลางนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เป็นรีโมทที่ติดมากับตัวโดรนตัวโดรนรุ่นนี้นะครับ ก็คือรุ่น เอ็กซ์ แปด เอส อี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันนี้ รีโมทตัวนี้ เพิ่งออกมานะครับ จะออกมาหลายเดือนแล้วแหละ แต่ทางบริษัทเพิ่งนำเข้ามาส่งมาให้ผมตรงนี้ ก็ตัวนี้ คุณสมบัติของมันก็ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะ ราคาอยู่ที่เปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะครับ ถือว่าถูกมากๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับ อ่า เดี๋ยวบอกก่อนนะฮะ รุ่นนี้ใช้ได้เฉพาะรุ่น อ่า เอ็กซ์ แปด เอส อี สองพันยี่สิบสอง กับรุ่นใหม่ที่กำลังจะออกก็คือ สองพันยี่สิบสาม ในเร็วๆนี้นะครับ ประมาณอีกสัก สี่ห้า เดือนข้างหน้านี้นะครับ อันนี้รองรับไว้เรียบร้อยนะครับ อ่า เนี่ยดูกล่องนะครับ ข้างหลังก็จะมี บาร์โค้ดของบริษัทนะครับ Fimi นะฮะดูกล่องนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในกันนะครับ ว่า เอ่อ ตัวเนี้ย มันจะใช้ อ่า อะไรกับตัวนี้กับตัวโดรนนี้ได้บ้างนะครับ อ่า ก็ลองมาเปิดดูข้างในนะครับ อันนี้ นะฮะ แกะมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เปิดฝาออกมานะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นคู่มือ อ่า อันนี้ คู่มือก็ นะครับ อ่า คู่มือก็จะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว เราก็จะไม่ค่อยได้ดูกันหรอกคู่มือนะครับ เราก็จะมาเปิด YouTube ดูกันนี่แหละ <laughs> อันนี้นะครับ เป็นตัวรีโมทนะฮะ ที เอ็กซ์ สิบ นะครับนะ หน้าตารูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยงาม สวยงามมากครับ จับถนัดมือมากเลย จอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ อ่า มาดูกันนะครับว่า อ่า จะมีอะไรบ้างนะครับ ด้านในปุ่ม มองเห็นไหมครับ เนี่ย นี้ก็จอนี้จะติดฟิล์มอยู่นะครับ ตรงนี้จะมีตัวโมติดฟิล์มปิดไว้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ใส่ stick นะ แค่ออกมา นี่ แล้วก็มาไขใส่เข้าในนี้นะครับ อ่า อันนี้เราไม่ได้ใช้ อ่า อันนี้นะครับ ไขเข้าไป ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูลองลองดูกันนะครับอ่า ก็แบบนี้อันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เราจะ ให้ดูโดยรวมของตัวรีโมทก่อนนะครับการใช้งานเอาไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวมันจะยาวไป นะครับ อันนี้ใช่ไหมข้างหลังก็ จะมีพวกปุ่มต่างๆนะปุ่มเอ่อปุ่มลัดเราสามารถตั้งค่าได้ให้ปุ่มนี้เป็นอะไรเดี๋ยวมันจะมี ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ย ตัวนี้ตัวเพิ่มโมดูลนะครับ ความจำนะครับ ข้างด้านหลังนะครับนี่ ก็ด้านหน้านะครับอ่าเป็นสติ๊กอย่างนี้นะครับแล้วก็ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อันนี้ปุ่มอ่า ความความเร็ว แบบบินช้าบินระดับกลางแล้วก็บินแบบสปอร์ตแบบเร็วเลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นสถานะไฟนะครับจะมีไฟ สีขาวสีแดงอะไรสีเขียวอะไรประมาณนี้ครับอ่ะ มาก็จะเป็นตัวข้างซ้ายนี่ตัว C ซี หนึ่ง ซี สอง ก็จะประมาณไว้ มันจะมีบอกครับเข้าไปในเมนูอันนี้จะเป็นเมนูทางลัดนะครับ อ่าเมนูกลับกลับถอยหลังกลับอะไรประมาณนี้ครับ ซี หนึ่ง ซี สอง นะครับแล้วก็ด้านบนก็จะมีสวิตช์ สวิตช์อีกนะครับเนี่ย นะสวิตช์โยก อันนี้ด้าน ด้านด้านขวามือเราดีกว่าขวามือด้านนี้ด้านนี้ โยกโยกดันดันไปแล้วก็เด้งกลับอ่าส่วนก็ด้านนี้จะเป็นสามล็อกนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้เลยก็เอามาให้ดูก่อนว่า มีปุ่มอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับนี่ก็ปุ่มน่าจะเป็นหยุดกับ Return to Home ก็น่าจะกดค้างนะครับอันนี้ อันนี้ถ่ายรูปก็ถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายวิดีโอก็กดค้างถ่ายรูปก็กดค้างประมาณนี้ฮะ ใช้ไม่ยากแล้วอันนี้น่าจะเป็น จอยหมุนไว้ control ต่อไปอาจจะเป็นพวก volume ในการใช้ไมค์พูดตรงนี้จะมีตัวไมค์ด้วยนะครับอันเนี้ย เดี๋ยวมันจะรองรับไมค์ที่เอาไปติดกับตัวโดรนนะครับเราก็พูดตรงนี้แล้วก็ไปดังที่ไมค์เลยนะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ นี่ทำรองรับไว้แล้วนะครับจะมีสวิตช์ปล่อยของได้อะไรได้นะครับตัวนี้ อ่า สุดยอดมากๆเลย น่าใช้ครับใครที่มี Fimi ตัวใหญ่นี้จำเป็นที่ต้องมีเลยครับ คุณสมบัติของตัวนี้ก็คือสู้แสงกลางแดดได้ดีนะครับอ่าตัวนี้นะฮะ ข้อดีของเขาแล้วก็จะบินได้การส่งสัญญาณเนี่ยตัวนี้จะล็อกโดรนได้ดีกว่าใน ที่มุมอับอะไรพวกนี้ครับผมดูรีวิวฝรั่งมาแล้วนะครับอันนี้มา รีวิวจากฝรั่งอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเรื่องการ test ทดสอบเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ วันนี้มา unbox ให้ดูกันก่อนนะครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับข้างใต้ท้องก็คือ มีพัดลมนะครับรุ่นนี้มีพัดลมด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะติดแบบ ใช้ขาตั้งอยู่กับที่อะไรประมาณนี้ครับ หรือจะเอาไปแปลงใช้อะไรก็ได้นะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับเสาก็ยืดออกนะครับแล้วก็จะมีฝาปิดด้านบนอย่างนี้นะครับอ่า ตัวนี้คุณสมบัติพิเศษอีกอย่างก็คือสามารถต่อออกภาพนี้ออกไปดูช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลยนะครับจะมีการ์ดอยู่นะครับพอเราบันทึกลงการ์ด เรากลับมาดูแทนที่เราจะดูภาพที่นี่เราเอา ออกช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เลยข้อดีของมันนะครับ ต่อออก แอล ซี ดี จอ ห้าสิบห้า นิ้ว ห้าสิบ นิ้วได้เลยเราไปนั่งดูว่าเราไปบินอะไรมา ถ่ายอะไรมาอ้าวอันนี้ดีมากเลยนะครับ อ่าหรือไม่ใครจะไปใช้ในงานระบบถ่าย โอ บี นะครับ ก็ดีละดีเลยนะครับสามารถที่จะออกไปใช้ระบบ โอ บี ได้นะครับ ที่เคยเห็นไหมครับที่ตามคลิป โอ บี เขาถ่ายจะมีการถ่ายตามงาน บางทีก็ตัดไปบินข้างบนบางทีก็ตัดมาล่างอันนี้ผมทำงานด้านนี้อยู่นะครับใช้ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ใช้ แล้วก็จะมีช่องชาร์จนะครับแล้วก็จะมีช่องใส่ อ่า เอส ดี card ช่องเล็กนะครับเนี่ย ช่องใส่ เอส ดี card แล้วก็จะมีช่องใส่ซิมด้วยอันนี้นะฮะใส่ซิมเนี่ยบางคนบอกมีไว้ทำอะไรก็คือ เหมือนเหมือนเรามี Android เครื่องหนึ่งเลยอันนี้นะครับเราสามารถจะใช้โทรออกได้แล้วก็ต่ออินเทอร์เน็ต ใช้งานเน็ตเอ่อเอ่อไว้โหลดเอ่อ เฟิร์มแวร์อะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็มีเปิด Wi-Fi ได้อะไรได้ฮะอันนี้ เปิด Wi-Fi ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูคลิปต่อไปนะครับ เอ่อแล้วก็มีช่องหูฟังนะครับอันนี้เนี่ย หูฟังนี้น่าจะเอาไว้ ไม่แน่ใจต่อไปจะเฟิร์มแวร์จะอัพโหลดดู YouTube ได้หรือเปล่าเพื่อเรานั่งดู YouTube นี้ก็ยังได้ก็เหมือนเรามีโทรศัพท์เครื่องนึงนั่นแหละ ติดไว้ที่รีโมทเราซื้อโทรศัพท์ก็หลายพันแล้วนะครับ อันนี้ซื้อราคา หนึ่งพันเก้าร้อย นี่เอาไปเลยทั้งชุดเนี่ยเปิดราคาบริษัทแจ้งเปิดราคาได้ถูกมากนะครับ อ่าถ้าเทียบกับยี่ห้อดังนี่โอ้โหเท่าเท่าตัวเลยทั้งสองหมื่นฝ่าเลย อ่าไอตัวรุ่นถูกก็จะไม่ค่อยมี ฟังก์ชันพิเศษเยอะไอตัวเนี้ย รีโมทของ Fimi เนี่ยดีอย่างหนึ่งตรงไหนนะฮะคือพวกอ่าปุ่มลัดต่างๆเนี่ยมันเยอะ เราสามารถจะไป เราไม่ต้องไปนั่งกดที่ตรงนี้เวลาเราทำงานแบบ professional นะครับเราถือแล้วก็จับอย่างนี้เลยอ่าเรากดเรากดเรากดปุ๊บปุ๊บ return to home อ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงนี้เลยฮะไม่ต้องไปนั่งจิ้มจิ้มตรงนี้นะครับเวลาทำงานจริงๆเราไม่มีเวลาจิ้มหรอกครับ อ่าเราก็กดอย่างนี้นะฮะข้างหลังเราก็มือกดอย่างนี้นะก้มเงยกล้องปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยก้มเงยด่วนอย่างเงี้ยแล้วก็ประมาณ เอ่อ ลัดไปเข้าเมนูดูแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วแต่รู้สึกว่าเราจะตั้งได้นะครับอ่า โอเคนะครับฝากนะครับใครสนใจก็ ทักมาหาผมได้นะครับรันเมืองราช Facebook ครับ อ่าเบอร์ลงท้ายด้วยศูนย์เก้าเบอร์ศูนย์เก้าหนึ่งสี่สามสองหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับ ศูนย์เก้าหนึ่งสี่สามสองหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับลงท้ายด้วยห้าหกเจ็ดผมมีเบอร์เดียวนะเบอร์นี้นะ หรือไม่อีกเบอร์อีกเบอร์นึงครับเออโทษทีเบอร์ของโดรนลูกค้าโดรนก็จะเป็นศูนย์เก้าหนึ่งแปดแปดห้าแปดศูนย์เก้าเก้านะครับ add ไลน์มาได้นะครับศูนย์เก้าหนึ่งแปดแปดห้าแปดศูนย์เก้าเก้านะครับตัวแทนจำหน่าย Fimi นะฮะของประเทศไทยนะครับนำเข้าถูกต้องจดทะเบียนได้นะครับอ่าอันนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับ อันนี้ถ้าสั่ง Lazada เนี่ยผมดูราคามาแล้วอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นหกพัน แต่ว่าถ้าสั่งศูนย์บริการอาจจะบางคนบอกว่าเอ้ยผมเห็นออกมาตั้งนานแล้วนี่ใช่ครับออกมานานแต่เราต้องสั่งพวก Lazada Shopee หรือ เอ่อเป็นเว็บจีนนะครับสั่งมาก็ต้องโอนตังก่อนแล้วก็กว่าจะมาถึงมือเราก็ราคาก็ หมื่นห้าพัน หมื่นสี่พัน นะครับอันนี้เปิดราคาแค่ หมื่นเก้าร้อย นะครับบริษัท แจ้งมาให้เปิดราคานี้พอเพื่อ เอฟ ซี Fimi ทุกคนนะครับโอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เรามาดูกันว่าใช้งานยังไง เดี๋ยวนะครับ